สวัสดีครับมิตรรักแฟนคลิปพี่น้องที่รักทุกท่านทุกคนครับผมพบกับผม KAMO กับรายการพล่ามหนังหลังดูกันอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาพร่ำกันในเรื่อง Eternals หรือในชื่อไทยฮีโร่พลังเทพเจ้าเนี่ยแหละครับซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในหนังมาเวลเฟส 4เรื่องแรกๆที่ได้กลับมาทยอยฉายให้ดูกันแล้วในโรงครับซึ่งผมเองเนี่ยก็ได้เลิกกลับเข้าโรงไปดูหนังกันก็ในเรื่องนี้เนี่ยแหละครับและแน่นอนครับเรื่องนี้เป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่แอคชั่นไซไฟดราม่าแฟนตาซีมีครบเลยครับจะเอาอะไรล่ะครับเรทของหนังเนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้วครับว่าต้องอยู่ที่เรท PG-13 ครับซึ่งในไทยเนี่ยก็ติดเรททั่วไปที่ใครๆก็ดูได้ครับส่วนความยาวของหนังเนี่ยจะอยู่ที่2ชั่วโมง37นาทีครับจบแล้วมี mid credit 1ตัวแล้วก็ end credit 1ตัวครับก็เป็นไปตามขนบของหนังมาเวลครับซึ่งเครดิตทั้ง2อันเนี่ยก็สมกับการที่ต้องอันเยี่ยวคอยรอดูแน่นอนครับและก็เรื่องนี้นะครับเป็นหนังมาเวลสร้างดิสนีย์ขายเหมือนเดิมครับและสุดท้ายเลยครับกำกับการแสดงโดยเจ๊โคอี้เจ้าที่ผลงานที่ผ่านมาของเจ๊แกก็คือ Nomadland ในปี 2020 อันลือลั่นจนคว้าออสการ์มาได้นั่นเองนั่นแหละครับโดยเนื้อเรื่องย่อๆจะเล่าถึงกลุ่ม The Eternals กลุ่มมนุษย์ผู้มีพลังดุจเทพเจ้าที่ถูกสร้างขึ้นโดย Celestial แล้วก็ถูกส่งลงมาปกป้องโลกและมนุษย์จากพวก Deviant ตั้งแต่ 7,000 ปีก่อนนู้นแล้วนั่นแหละครับจึงเกิดเป็นเรื่องราวสุดอลังการงานสร้างของกลุ่มฮีโร่สุดอินดี้ที่จะไม่แทรกแซงเรื่องราวอื่นเลยนอกจากจัดการพวก Deviant ไปวันๆครับตามไปดูวีรกรรมและก็เรื่องราวของพวกเขาได้แล้วครับวันนี้ทุกโรงภาพยนตร์เลยครับผมและความรู้สึกหลังดูครับซึ่งก่อนที่หนังจะลงโรงให้ได้ดูกันแล้วนะครับหลายๆคนรวมถึงผมเนี่ยคงจะได้เห็นกันไปแล้วว่าในเว็บที่รวบรวมคะแนนของนักวิจารณ์อย่างเว็บ Rotten Tomato หรือเว็บมะเขือเน่าที่เรารู้จักกันดีนั่นแหละครับเรื่องนี้เนี่ยในเว็บนั้นน่ะได้คะแนนมะเขือเน่าเลยครับซึ่งหมายความว่านักวิจารณ์ส่วนใหญ่เนี่ยดูจะไม่ค่อยชอบหนังเรื่องนี้กันสักเท่าไหร่นั่นเองครับเรียกได้ว่าคะแนนเขียวอี
เขียว
กันมาเลยทีเดียวเชียวครับแล้วก็เป็นหนัง MCU เรื่องแรกเลยนะครับที่ได้คะแนนมะเขือเน่าเปิดซิงกันเลยทีเดียวเหมือนกันครับซึ่งถ้าผลออกมาแบบนี้เนี่ยคนดูหนังอย่างเราเนี่ยก็อาจจะมีหวั่นๆกันบ้างได้ไหมครับว่าแบบว่ากลัวหนังออกมามันจะไม่สนุกอะไรแบบนั้นหรือเปล่าครับซึ่งอย่างแรกที่อยากจะบอกตรงนี้เลยนะครับว่าหลังจากที่ดูจบแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าหนังมันไม่ได้แย่อะไรเลยครับดูแล้วเนี่ยก็รู้สึกแปลกใจเหมือนกันครับว่าตกลงนักวิจารณ์เนี่ยเขาไม่ชอบอะไรกันในหนังครับถึงให้คะแนนออกมาเป็นมะเขือเน่าแบบนั้นครับโดยเฉพาะในภาพรวมเนี่ยถ้าไปเทียบกับหนัง MCU ที่ขึ้นชื่อว่าน่าเบื่อเนื้อเรื่องชวนหลับในหลายๆเรื่องที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ผมคิดว่ามันดีกว่ามากเลยครับซึ่งไม่ต้องเทียบไกลเลยครับเทียบกับหนังเฟส 4ที่ฉายไล่ๆกันในปีนี้เนี่ยผมให้เนื้อหนังและความน่าดูเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยความน่าดูมันจะมีมากกว่า Black Widow อีกนะครับเนี่ยส่วนชางชีเนี่ยผมยังไม่ได้ดูนะครับเพราะว่ากลัวโควิดครับเลยไม่ได้เข้าไปดูในโรงครับเดี๋ยวเอาไว้ดูใน Disney Plus แล้วเนี่ยจะมาบอกกันอีกทีครับว่าดีกว่าหรือแย่กว่าเรื่องนี้ยังไงครับในส่วนแรกเลยนะครับมาดูที่การเล่าเรื่องครับซึ่งสำหรับใครก็ตามที่ไม่ชอบหนังเรื่องนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นที่ตรงนี้ด้วยนั่นแหละครับอาจจะเพราะตัวละครในเรื่องเนี่ยมันก็เยอะออกจากปานนี้ครับมันก็เลยปูเรื่องกันยาวเลยสิครับและถ้าใครไม่อินกับการปูเรื่องหรือการเล่าเรื่องราวในหนังเนี่ยก็อาจจะมองได้ว่าหนังเรื่องนี้มันเล่าเรื่องช้าเนิบนาบก็ไม่แปลกครับและเล่าช้าไม่ว่าครับแถมยังเล่าแบบด้นถอยหลังซะด้วยสิครับคือมันจะตัดเล่าเหตุการณ์สลับกันระหว่างปัจจุบันกับอดีตหลายช่วงเลยครับกว่าจะเล่ากันเสร็จก็เกือบจบพอดีครับซึ่งสำหรับคนที่มีปัญหาในการเรียบเรียงเรื่องราวอยู่แล้วเนี่ยอาจจะมีสับสนกันได้บ้างครับหรือใครไม่มีปัญหาตรงนี้เนี่ยก็อาจจะรำคาญในวิธีการเล่าแบบนี้บ้างนะครับเหมือนผมก็คิดว่ามันจะเล่าย้อนสับไปสับมากันเยอะไปนิดนึงครับแต่ถึงจะเล่าเรื่องแบบไหนนะครับเนื้อเรื่องในหนังเนี่ยมันก็มีความน่าสนใจครับเพราะในหนังจริงๆเนี่ยมันมีอะไรให้ดูเยอะและก็ซับซ้อนกว่าที่เราเห็นและประเมินได้จากการดูตัวอย่างพอสมควรเลยครับและสิ่งที่ผมรู้สึกว่าหนังทำได้ดีก็คือการเล่าเรื่องแล้วก็แนะนำตัวละครทั้ง10ตัวที่ทำออกมาได้แบบเล่าให้คนที่แม้จะไม่ต้องมีพื้นฐานความรู้จาก comic มาก่อนเลยว่าตัวนี้เป็นใครมาจากเรื่องไหนมีพลังอะไรให้ดูรู้เรื่องแล้วก็เข้าใจได้ดีเลยครับไม่ต้องกังวลเลยครับว่าต้องไปทำการบ้านหาข้อมูลตัวละครมาก่อนเพื่อจะให้ดูหนังรู้เรื่องอะไรเลยครับเพราะในหนังเนี่ยเขาเล่าแล้วก็ให้เรารู้จักตัวละครในเรื่องกันหมดทุกตัวได้ดีเลยครับและไอสิ่งที่ผมชื่นชมเลยนะครับก็ไอตรงที่การแจกบทเกียร์ความสำคัญของตัวละครเนี่ยออกมาได้ดีเลยครับไม่มีตัวไหนรู้สึกว่าจืดจางเลยครับเราจะได้เห็นทั้งแรงผลักดันจุดยืนปมในใจบุคลิกภาพเพศสภาพพลังที่เป็นอัตลักษณ์ทั้งหมดของแต่ละคนในกลุ่ม The Eternal เนี่ยถ่ายทอดออกมาเป็นเรื่องราวได้ดีหมดเลยครับซึ่งหนังแม้จะใช้เวลาเล่าเรื่องกันนานเนี่ยนะครับแต่พอดูๆไปเริ่มซึมซับเรื่องราวแล้วก็เริ่มอินกับตัวละครเนี่ยมันจะทำให้เรามีความรู้สึกกับทุกๆตัวละครในเรื่องแบบทั้งรักทั้งเกลียดบางตัวได้เลยครับซึ่งก็รวมไปถึงเนื้อเรื่องที่น่าติดตามเพราะมีจุดหักมุมที่ดีเลยครับตรงนี้เนี่ยก็เตือนไว้เลยครับว่าอย่าไปโดน spoil มาก่อนดูจะดีมากๆเลยครับและอีกจุดเลยนะครับที่หลายๆคนคงต้องรู้สึกแน่เลยครับคืออารมณ์ของหนังเรื่องนี้ที่เล่ากันเนี่ยมันจะไม่ค่อยเหมือนหนัง MCU ที่มันผ่านมาครับแต่อารมณ์โบ๊ะบะแทรกมุกตลกแบบ MCU เนี่ยก็ยังจะมีอยู่นะครับไม่ต้องกังวลไปเลยนะครับในส่วนนี้ครับซึ่งในหนังเนี่ยสิ่งเดียวที่ยังพอทำให้รู้สึกได้ว่าหนังเรื่องนี้ยังอยู่ใน MCU เนี่ยก็คือการอ้างอิงกล่าวถึงตัวละครอื่นๆใน MCU ครับซึ่งก็เอามาทำเป็นมุกเป็นอารมณ์ขันได้อย่างน่าสนใจเลยครับและยังมีแถมข้ามไปถึงตัวละคร DC ด้วยครับเรียกได้ว่ามาทั้งแบทแมนและก็ซูเปอร์แมนเลยครับและจุดที่จะนับได้ว่าเป็นจุดที่ดีที่สุดของหนังก็ว่าได้นะครับก็ไอตรงงาน production งานภาพที่สวยทุกฉากโดยเฉพาะพวกฉากที่พาไปดูอารยธรรมต่างๆในโลกนี้นะครับซึ่งทุกๆสถานที่ในแต่อารยธรรมที่หนังพาไปดูเนี่ยก็ถ่ายทอดออกมาได้สวยงามมากเลยครับงาน CG เนี่ยก็จัดอยู่ในขั้นเนียนตาเลยครับแบบที่ว่า เราอาจจะคิดเล่นๆได้ว่าทุนของหนังเรื่องนี้เนี่ยนอกจากจะหมดไปกับค่าตัวดาราที่ขนกันมากันซะเยอะแบบนี้เนี่ยนะครับคงจะหมดไปกับค่า CG นั่นแหละครับโดยเฉพาะ CG พวก Celestial เนี่ยมันจะมีอะไรให้เราดูให้เราว้าวมากกว่าในตัวอย่างแน่นอนเลยครับซึ่งความดีงามในส่วนของ production เนี่ยก็คงต้องรวมไปถึงซีนต่อสู้ด้วยครับแม้ถ้าเทียบกันเป็นสัดส่วนในเนื้อเรื่องของหนังนะครับฉากต่อสู้จะดูมีน้อยไปหน่อยก็ตามทีครับแต่ก็ตัดใส่มาเป็นช่วงๆกับการเล่าเรื่องได้ค่อนข้างดีเลยครับโดยเฉพาะซีนการใช้การโชว์พลังของตัวละครเนี่ยก็ทำออกมาได้ตื่นตาตื่นใจอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างว้าวได้เลยครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับพวก Deviant ในเรื่องเนี่ยนอกจากรายละเอียด CG ที่ปั้นออกมาวาดออกมาได้สวยแล้วนะครับซีนต่อสู้ของไอ้พวกนี้กับพวก Eternal เนี่ยก็ทำออกมาได้ดูดุดันชวนขวัญผวามันก็เลยเกิดทำให้เรามีอารมณ์ลุ้นได้ทุกซีนที่มีการต่อสู้กันเลยครับโดยเฉพาะสเกลพลังของทั้งพวก Eternal แล้วก็ Deviant เนี่ยเป็นอะไรที่เปิดโลก MCU ได้ดีมากๆเลยครับมันทำให้เห็นถึงความตื่นตาตื่นใจแล้วก็คิดว่าคงจะมีอะไรที่เล่นใหญ่มากกว่านี้แน่ๆในหนังเรื่องต่อๆไปครับแต่ในส่วนของแอคชั่นเนี่ยมันจะมีข้อเสียอยู่ตรงนึงครับก็ไอตรงสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะไม่สุดเหมือนมีการกักๆไว้เอาไว้เล่นต่อกันในเรื่องหน้าแปลกๆเลยครับรู้สึกได้เลยครับในส่วนของตัวละครครับก็อย่างที่บอกไปนะครับแม้ตัวละครนำเรื่องเนี่ยมันจะเยอะแยะแบบขนกันมาเป็นคันรถผ้าป่าก็ตามทีครับแต่การกระจายบทเนี่ยก็ทำได้ดีครับแล้วก็ดูไม่มีใครจืดจางจนไม่น่าจดจำสักคนเลยครับก็เริ่มที่ตัวแรกอย่าง Sersi นะครับที่แสดงโดย Gemma Chan ครับไปไปมาๆเนี่ยเธอจะเด่นกว่าคนอื่นที่เป็นดาราใหญ่ๆในเรื่องหลายๆคนซะอีกครับซึ่งมันเกินความคาดหมายของผมเลยครับและพลังของเธอในเรื่องเนี่ยในหนังก็เอามาเล่นใช้ได้ดีแล้วก็เกินความคาดหมายของผมไปอีกนั่นแหละครับแต่สำหรับผมเนี่ยมันจะเสียตรงที่ว่าผมติดภาพเธอที่เล่นไว้ในบทมิเนว่าจากเรื่องกัปตันมาเวลไปสักหน่อยครับไม่งั้นผมอาจจะอินกว่านี้ครับในส่วนของเสียงพากย์ไทยครับตัวนี้ก็ได้คุณออมแอมนพวรรณเหมบุตรนักพากย์เสียงสวยมาให้เสียงนั่นเองครับ Ikaris ดาราที่แสดงเนี่ยแสดงโดยริชาร์ดเมดเดนครับเอาจริงๆเนี่ยไม่รู้ว่าผมโชคดีหรือเปล่าครับที่ไม่เคยดู Game of Thrones ครับผมก็เลยไม่ได้ติดภาพร็อบสตาร์กอย่างที่ใครๆพูดถึงกันเลยครับแต่มันจะไปติดภาพบักกี้บานแทนซะอย่างนั้นเลยครับเพราะว่าเบ้าหน้ามันดูคล้ายกันมากเลยครับแถมในเรื่องเนี่ยนอกจากอาการเก๊กที่มันดูคล้ายๆกันแล้วนะครับมันจะมีบทพูดประเภทที่ว่าจะเดินไปสุดทางเหมือนกันอีกด้วยครับก็เอาเข้าไปเลยครับไม่รู้ว่าจงใจใส่เข้าไปหรือเปล่านี่สิครับในด้านพลังของ Ikaris นะครับมันก็ดูทรงพลังสมกับที่อ้างอิงเทียบเคียงกับซูเปอร์แมนได้อยู่เลยครับส่วนบทนี้ก็โอเค โอเคเลยครับและในเสียงพากย์ไทยเนี่ยก็ให้เสียงโดยพี่เก๋อัคคพลซับอาจินครับผม Kingo ที่นำแสดงโดยคูเมลนานจีอานี่ครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่สร้างสีสันที่ดีของเรื่องเลยครับโดยเฉพาะที่หนีบเอาตัวละครที่ชื่อการุณมาส่งมุกโบ๊ะบ้ากันด้วยนะครับมันก็พอได้อยู่เลยครับแต่สำหรับผมเนี่ยมันจะเสียดายอยู่ตรงฉากนึงครับไอฉากที่ว่าเต้นเพลง แบบหนังบอลิวูดเนี่ยมันน่าจะมาแบบเต็มๆกว่านี้ให้มันได้อารมณ์กว่านี้สักหน่อยนะครับมันคล้ายๆเหมือนแตะแค่ผิวๆแล้วก็เลิกกันไปครับแหมเสียดายมากเลยครับในส่วนของพลังที่แกใช้เนี่ยไม่รู้ว่าใครมันจะนึกถึงนารูโตะบวกกับอุรามิชิยูสุเกะเหมือนผมบ้างไหมครับเนี่ยแม่เห็นแล้วอดคิดไปทางนั้นไม่ได้จริงๆเลยครับในส่วนของเสียงพากย์ไทยเนี่ย Kingo จะพากย์ไทยโดยพี่จิ๊บจักรรัตน์ครับการุณเนี่ยก็จะพากย์โดยพี่หลังลบเพชรประสิทธิ์ซึ่งพากย์ดีทั้งคู่เลยครับ Sprite ที่แสดงโดยเด็กหญิงรีอาแม็กฮิลซึ่งก็ไม่รู้ว่าน้องแกเนี่ยตอนนี้โตขึ้นจากในหนังเท่าไหร่แล้วครับและไอตอนแรกเนี่ยผมก็นึกว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครผู้ชายครับคือไม่ค่อยได้ตามข่าวเท่าไหร่นั่นเองครับพอมาดูในหนังจริงๆเนี่ยก็พบว่าน้องเธอเป็นผู้หญิงแล้วก็น่ารักซะขนาดนี้ด้วยนะครับในส่วนพลังของเธอในหนังเนี่ยก็ทำออกมาแล้วก็นำเสนอได้ดีเลยครับแต่มันจะมานึกตลกในใจก็ไอตรงที่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะพบว่าในหนังเนี่ยพยายามที่จะหาเหตุผลใส่ไปเกี่ยวกับสถานภาพความเป็นตัวตนของ Sprite ในเรื่องแบบที่เราพอจะเดาๆทางกันได้เลยครับแบบได้ว่าพอมันมามุกนี้เนี่ยโอ้โหกูว่าแล้วมึงต้องพยายามทำอะไรแบบนี้แน่นอนครับในส่วนเสียงพากย์ไทยครับแม้เราจะรู้สึกว่าบางท่อนบางช่วงเนี่ยนักพากย์อย่างน้องข้าวปั้นปัญชยาอาจจะยังทำได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ครับแต่ถ้าพูดกันถึงเนื้อเสียงเนี่ยดูเหมือนว่าจะเข้ากันแบบที่ว่าสวมทับกับนักแสดงต้นฉบับได้ดีทีเดียวเลยครับฟาสโตสการแสดงของไบอันไทรีเฮนรี่เจ้าของบทนะครับบางช่วงบางตอนเนี่ยมันอาจจะทำให้เรานึกถึงที่แกแสดงไว้ใน Godzilla vs Kong ได้เหมือนกันครับและฟาสโตสในเรื่องเนี่ยก็มีของไว้โชว์ในเรื่องเกินความคาดหมายของผมเหมือนกันเลยทีเดียวเลยครับและรายละเอียดสถานภาพตัวตนของตัวละครตัวนี้เนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าสนใจในเรื่องด้วยครับส่วนเสียงพากย์ไทยเนี่ยแม้จะไม่ได้อาติ่งมาพากย์เหมือนในหนัง Godzilla vs Kong อย่างที่เราหวังกันไว้นะครับแต่พี่ตีรัตนชัยเนี่ยก็ทำได้ดีเหมือนกันเลยครับดูอีกในเรื่องเนี่ยเราจะเห็นดาราอย่างแบรี่แสดงได้อย่างมีเสน่ห์น่าประทับใจมากๆเลยครับเรื่องนี้ครับและบทเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะดีกว่าที่เราคาดการณ์จากที่เราเห็นในตัวอย่างพอสมควรเลยครับและเสียงไทยเนี่ยก็ได้นักพากย์อย่างคุณเติ้ลนนท์ศรีโพมาให้เสียงพากย์ด้วยครับผมกิลกาเมสสารภาพก่อนเลยครับว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยผมเคยดูหนังของน้ามาดองซอกเนี่ยก่อนที่จะมาเล่นบทนี้ก็ Train to Busan เรื่องเดียวเลยครับและในเรื่องนี้เนี่ยแกก็ทำให้คนดูอย่างเราเนี่ยหลงรักแกได้ไม่ต่างกันเลยครับและเสียงไทยเนี่ยก็จะได้พี่ก๊อตจักรินเนี่ยมาให้เสียงด้วยครับแหมถ้าเป็นก๊อตจักรพันธ์เนี่ยฮาเลยนะครับเนี่ย Ajax ทีแรกก็จะนึกว่ามาเวลเนี่ยจะใช้ดาราเบอร์ใหญ่ๆอย่างซัมมาหาเย็กได้ไม่คุ้มซะแล้วครับแต่พอดูๆไปเราก็ยังเห็นแกมีบทมีซีนออกมาเรื่อยๆในอีกหลายๆช่วงของหนังเนี่ยเราก็ทำให้คิดว่าก็ยังใช้ไม่คุ้มอยู่ดีนั่นแหละครับและในส่วนของเสียงพากย์ไทยเนี่ยก็ได้นักพากย์อย่างคุณตุ๊กตาไพเราะโชคดีภูสิทธิ์มาให้เสียงนั่นเองครับทีน่าพอได้ดูหนังจริงๆเนี่ยก็รู้สึกแอบผิดหวังกับตัวละครนี้สักหน่อยครับที่บทดูจะไม่ค่อยมีความสำคัญกับตัวเนื้อเรื่องเท่าที่ควรครับแถมตัวละครนี้เนี่ยยังมาพร้อมด้วยปมเหตุที่เอามาเล่นได้ค่อนข้างจะ แต่สิ่งเดียวที่ยังทำให้ตัวละครนี้ฉายแสงแล้วก็มีคุณค่าอยู่ในเรื่องได้ดีก็ไอตรงที่พลังดาราของแม่แองเจลิน่าโจลี่ที่มาเล่นให้นี่แหละครับโดยเฉพาะท่วงท่าท่าทางการออกคิวบูของแม่นี่สวยงามจริงๆเลยครับและไอซีนที่พูดขึ้นว่าก็อยากจะวัดเนี่ยโอ้แม่งโคตรเท่เลยครับพากย์ไทยเนี่ยก็ได้เสียงพากย์ของนักพากย์สุดเก่งอย่างพี่ยุ่งนิรมนมาให้เสียงด้วยนั่นเองครับ Makkari ก็เพิ่งได้รู้ว่าตอนที่มาดูข้อมูลนะครับว่านักแสดงที่มาแสดงอย่างรอเรนลิสลอฟเนี่ยเธอเนี่ยก็เป็นนักแสดงหูหนวกจริงๆซะด้วยครับถึงว่าครับการแสดงเนี่ยเข้าถึงบทได้ดีเลยครับและตัว Makkari เองเนี่ยแม้เอาจริงๆเนี่ยจะไม่ได้มีบทสำคัญต่อเนื้อเรื่องสักเท่าไหร่ครับแต่การแสดงพลังความเร็วของเธอเนี่ยมันน่าจดจำแล้วก็ว้าวซ่ากว่า speedster อีกคนของจักรวาลนี้มากมายเลยครับอ๋อและตัวนี้เนี่ยก็ไม่มีบทพากย์ไทยนะครับเพราะเป็นตัวละครที่หูหนวกนั่นเองครับ Dane Whitman และก็โชคดีของผมอย่างที่ว่าอีกเหมือนกันครับที่ไม่เคยดู Game of Thrones มาก่อนครับเลยไม่ได้ติดภาพดาราที่มาแสดงอย่าง Kit Harington เป็นจอห์นสโนว์เหมือนคนอื่นเขาเท่าไหร่ครับแต่บท Dane Whitman เนี่ยต่อให้นั่งดูจากดาวอังคารเนี่ยก็รู้ว่าเป็นใบสั่งจับยัดลงมาเพื่อปูบท Black Knight ในอนาคตนั่นเองนะครับซึ่งเอาเข้าจริงๆเนี่ยผมก็ไม่ค่อยอินกับการมีอยู่ของตัวละครนี้ในเรื่องที่เหมือนจับยัดลงมาแบบนี้เท่าที่ควรด้วยสิครับก็หวังว่าในอนาคตเนี่ยตัวละครนี้จะแสดงบทบาทและก็แก้ข้อกังขาส่วนนี้ของผมได้ต่อไปในหนังเรื่องต่อๆไปที่เขาจะปรากฏตัวครับส่วนเสียงพากย์ไทยเนี่ยก็ได้คุณม็อบกิติธรมาให้เสียงนั่นเองครับโดยสรุป Eternals เป็นหนังเปิดจักรวาลและขยายสเกลเนื้อเรื่องของ MCU ที่ดีและก็เล่าเรื่องให้เราได้รู้จักฮีโร่พลังเทพเจ้ากลุ่มนี้ได้อย่างน่าสนใจเลยครับแอคชั่นเนี่ยแม้จะมีไม่เยอะแต่ดูแล้วได้อารมณ์ลุ้นและก็ดุดันและอลังการงานสร้างไปในตัวเลยครับงาน CG ในเรื่องนี่ก็สวยเนียนตาอลังการงานสร้างกริบดีมากเลยครับในส่วนข้อเสียเนี่ยก็คงจะเป็น Mood and Tone ที่ดูแล้วอาจจะไม่บันเทิงจ๋าเหมือนหนัง MCU ปกติครับและถึงจะบอกว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมีความน่าสนใจแต่ถ้าเราดูแล้วไม่อินกับเรื่องราวของไอ้พวกคันนี้นะครับเราอาจจะเบื่อได้ด้วยการเล่าเรื่องที่ค่อนข้างเนิบนาบแล้วก็ช้าไม่ทันใจวัยรุ่นเลยครับแถมยังเล่าแบบด้นถอยหลังสับไปสับมาให้ชวนขัดใจไปอีกด้วยครับและในส่วนของซีนแอคชั่นเนี่ยถึงแม้มันจะดูอลังการนะครับสุดท้ายเนี่ยมันจะเหมือนตีลูกกักขยักไว้ขายต่อเรื่องหน้าแบบที่เราดูออกได้เลยครับแต่โดยรวมแล้วครับหนังก็ยังดีงามคู่ควรต่อการเสียเวลาไปดูในโรงเลยครับและคะแนนที่จะให้นี่ก็คงจะเป็น 7.5 เต็ม 10 ครับผมคลิปนี้เนี่ยก็จากกันไปแค่นี้แล้วครับอย่างแรกเลยเนี่ยก็ขออภัยครับที่หายไปนานไม่ได้มาต่อเนื่องอย่างที่เคยครับเพราะว่าติดเกมครับแต่ก็จะพยายามมานะครับเอาเท่าที่สะดวกครับเพราะสถานการณ์ที่บ้านเนี่ยก็ยังไม่เรียบร้อยครับถึงจะเปิดประเทศแล้วเนี่ยก็ยังให้เสียวสันหลังวาบวาบอยู่เหมือนกันครับก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้จากกันไปแค่นี้แล้วครับขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ปราศจากโรคภัยครับผมสวัสดีครับ